สวัสดีจ้า เช้านี้ อุ๊ย เรามาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
คุ้นๆนะ คุ้นๆนะเนี่ย ที่ไหนอ่อย เสียงสองมาละหนึ่ง ที่ไหนอ่อย
นี่ที่ไหนบอกหน่อยสิใครรู้
คุณนะ
เอาละ
มั่ง
ทำไมมีประวัน
เราเรามาเจอ
ทำไม
เรามาเจอสาวสวยกำลังทำกับข้าวอยู่
ทำไมเรายังไม่รู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
เออ
ทำไมถึงไม่รู้ล่ะคะป้าวาน
อ้าว แล้วทำไมเราต้องมาทอดปลาทูให้ใครอ่ะ
เออ ทอดไว้
ทอดไปเถอะ
ใครใช้เราทอดอ่ะ
ไม่รู้
นี่บ้านใคร
บ้านใครอ่ะ
เรายังไม่รู้เลย
เอา <laughs> เป็นแนวนั้น
กลายเป็นแบบว่าไปเป็นไผ่ละบาดเนี่ย
เจ้าเป็นไผ
ไผเป็นไผค่อยเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
ไผเป็นข่อยละพูดว่าเนี่ย
ค่อยยังไม่รู้จักเลย
เอา ใหม่แล้ว
ฮะ
ใหม่แล้ว
อ้าว ไม่มีคนบอกเลย ใหม่มาเหรอ
โอ้ย
ใหม่มาแล้วบอกใหม่
ปาวานเล่นมุกแต่ละอย่างเฮ้อ
ไม่ ไม่มีมุกที่นี่ ที่นี่ไม่ขายมุก
ทำไมไม่ขายมุกคะ
เอา
เพราะมันไม่มีหอยมุก
เอา
เอา มันไม่มีหอยเชลล์
หอยเซลล์ก็ไม่มี หอยมุกก็ไม่มี
เสร็จไปหนึ่งอย่างค่ะปลาทูทอด
มีแต่หอยจูบ
มันก็อาปากจังสั่นล่ะป้า
ใช่ก็ยังว่ามันห่อน ตอนเอามันลงกระทะอืม
นี่แน่
เนี่ย ถ้าทอดทีละตัวก็ไม่ได้นะ
ทำไมคะ
เขาเป็นปลาทู
อืมเอา
อุ๊ย ลองพูดเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์สิ
ปลาทูค่ะ แล้วต้องเรียงกัน อย่างนี้ค่ะ
เออ
อย่างนี้นะคะ
เออ หัวต้องหันไปทางเดียวกันนะคะ
ใช่
เวลาทอดเราต้องทอดทีละสองตัวนะคะ
ค่ะ
มันจะได้อยู่คู่กัน
ปลาทู คู่กับปลาทู
เออ
อืม
ปลาท่องโกก็คู่กับปลาท่องโก
เกี่ยวหยังกัน
คู่กันค่ะ เนี่ยเทินขึ้นไป แล้วเราค่อยแบ่งจานออก
เทิร์นกัน ปลาทู
อยู่ทะเล
เมนูต่อไปก็คือจะเป็น ทอด
หมูทอด
หมูทอด
ทอดหมู
ทอดหมู หมูทอดไม่ได้เหรอป้า
ทอดหมูเหอะ
หมูทอดไม่ได้เหรอ
ถ้าให้หมูทอดป้าจะไหม
เอา โอ้แต่ละมุก
ค่อยปวดหัว
เริ่มเริ่มจะเริ่มจะปวด
ต้องเราต้องทอดหมูหัวก็อย่าให้เหลือนะ
กิน
กินให้หมด
กินนี่คือ กินนี่คือ หัวก็ไม่เหลือก้างก็ไม่เหลือนะคะ เพราะว่ามันกรอบมาก
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยว่าป้าวันทอดปลาทูคือกรอบที่สุด อุ้ยแมงวันตอม
ก็ก็ไปแจ้งมาก็มาเลยนะเธอเนี่ย
มันยังไม่แจ้ง
แมงวัน
มันสว่างแล้ว
พอแจ้งว่า แม่กลางวันปุ๊บรีบมาเลย
โอ้ยไปแล้วกับหัวกับปอวัน
ไปกินพาราเลยนะมีอยู่
ป้าวันไหม้แล้ว
ไม่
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 ไม่ไม่
ไม่ ไม่
ไม่
ไม่ ไม่เราจะบ่เท
กระทะรุ่นนี้มันบางเนาะ
นี่นี่ยังหนากว่าอีกอันหนึ่งหนึ่งเอาเอาเข้าไปเก็บนั่นไปจับสลากมาได้นะ
เออ อันนั้นบางคัก
ใส่บ่ได้ มันสิไหมทีมเบิด
อันนั้นบางคักเออ
อันนั้นมันบางเนาะอันนั้นมันบาง
ใส่ไฟแรงก็บ่ได้
ไว้ใจบ่ได้เลยอันนั้นทีนี้เราทอดทอดปลาทูเสร็จเราต้องเทน้ำมันทิ้งเพราะน้ำมันทอดปลาทูมันเป็นสีดำแล้ว คราวนี้เราก็มาเป็นน้ำมันทอดหมู
โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปทอดหมูกันพักก่อน
พอลงปุ๊บอ้าปากปั๊บ
มันอ้าปากรอแล้วป้า
มันร้อนมันเรียกเรา ปากมันเลยอ้า แต่เราไม่สนใจร้อน
โอ้ไปเริ่มแล้ว
<laughs>
เริ่มจะมึนๆกับประวันแล้ว
ร้อน
แองจี้ได้หัวข้อคิดแล้ว
ได้
บาวจูน ทำไมประตูถึงอ้าปาก
เพราะมันร้อน
ช่วงนี้สีแน่บาวจูนอยู่ไหน ช่วยดูแล
โอ๊ยข่อยเมื่อย
ต้องเข้าใจนะปลาทูอ้าปากเพราะร้อน
เห็นไป
ดูสิป้าดูมันละอ้าปากรอเลยอ่ะ
ก็มันร้อน
มันยังอะไรไงนะเอาลงแล้วไม่เป็นยังไงนะ
พอเอาลงปุ๊บมันก่อนมันจะอ้าปากอ่ะพอเราเอาลงไปปุ๊บ
ใช่ไหม
มันบอกร้อน
มันก็เลยอ้าปากค้างเลย
มันโดนความร้อนมันอ้าปากค้างเลยตายไปเลย
มัน มันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ ทีหลังทอดปลาทูอย่าให้มันร้องนะ
เออเอา โอ้
เนี่ย
เศร้าเลย
ทอดน้ำมันเย็นๆเลยทอดน้ำมันฮ้อน
เออ ทอดน้ำเอา
แต่ทอดน้ำมันฮ้อนมันจะฮ้อน
มันจะได้ไม่อ้าปาก
แต่เช้าเลยวันนี้
เดี๋ยว ทอดน้ำมันก็มันก็เป็นต้มสิป้า
ก็มันก็จะได้ไม่อ้าปากไง เพราะมันไม่ร้อน
พอดีละหัวมันหลุด
มันไม่ร้อน ปากก็ไม่อ้านี่ โอ้โห สงสารเหรอ สงสารก็กินหอกกะหน้าแน่
ป้าต้องแบ่งให้ทอๆกันนะ
นี่คนละสี two two
หึถูกถูก
four
โฟโฟ
ไม่ พอ two two แล้วก็มา four ไง
นี่ไง
อ๋อ
two สองสี่
โดนเลย
ตัว
ก็กลายเป็น four
จ้ะ โอเคค่ะ
Two two four เด้อ
แล้วไปแล้ว
จำไว้
แล้วไปแล้วค่ะปลาทูทอด
ถ้าบอกว่า two two
ทำไมปลาทูถึงอ้าปาก เพราะว่ามันร้อน เมนูต่อไปก็จะเป็นการทอดหมูนะคะ
หมูมันค่ะ หมูมันมันหมูค่ะ
หมูมันมันหมู อุ๊ย ตอบเดี๋ยวเหอะ
นั่นนั่นนั่น
นั่น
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 ปะนันว่าแต่แม่เต๋า
ปากก็บอกว่าไม่ไม่
เออ ปากก็บอกว่าไม่ไม่ไม่
อืม
ที่เขาเผลอเราไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ปะนันก็โทษแต่แม่เต๋า